ประเทศมาวันนี้พี่น้องเอาไหมครับ แต่ถ้าพี่น้องเอาหกร้อยบาทนี้ไปบอกให้รัฐบาลปัจจุบันมันทำไม่ได้แน่นอนครับพี่น้อง เพราะว่าเหตุผลที่รัฐบาลปัจจุบันสี่ปี ถ้าทำได้ทำไปตั้งนานแล้วแต่ที่เราบอกว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลเมื่อไหร่เป้าหมายสี่ปีรัฐบาลต่อไปหกร้อยบาท แต่ส่วนวิธีทำนั้นน่ะ มีหลายวิธีซึ่งวันนี้เพื่อไทยยังไม่บอกวิธีทำเพราะว่ายังไม่เป็นการเลือกตั้งแต่ถ้าบอกวันนี้จะมีคนก๊อปปี้ลอกพวกเราและเอาไปโฆษณากับพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมครับว่าตอนนี้พรรคต่างๆเริ่มเอาตัวเลขมาหลอกลวงเป็นป้ายโฆษณาหลอกลวงเยอะแยะไปหมด ดังนั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะบอกรายละเอียดวิธีทำในการหาเสียงเลือกตั้งที่จะมีขึ้น แต่ผมสะดุดใจป้ายนี้อยู่ข้อความข้างล่างครับพี่น้องข้อความตัวนี้ครับ พี่น้องสะดุดใจไหมครับ ผมเป็นสสพรรคไทยรักไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในวันนั้นเนี่ยเราเป็นสส เกินครึ่งหนึ่งของสภาคือ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่ง ซึ่งมากที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยเคยมีรัฐบาลพรรคการเมืองเดียว วันนี้พี่น้องอยากเห็นเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจำนวนเกินกึ่งหนึ่งของสภาไหมครับพี่น้อง ขออนุญาตให้พี่น้องสมุทรปราการ แก้ไขตัวเลขสามร้อยสิบที่นั่งนี้ได้ไหมครับพี่น้อง มันควรจะกลับไปเท่าพรรคไทยรักไทยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงที่เราเคยเป็นมาแล้วดีไหมครับพี่น้อง ฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตท่านสุธรรมลุงกบของพวกเราส่งเสียงไปถึงดูไบ ส่งเสียงไปถึงสิงคโปร์ส่งเสียงไปถึงจีนส่งเสียงไปถึงอเมริกาการเลือกตั้งครั้งใหม่เพื่อไทยอยากได้ไม่ต่ำกว่าเดิมไม่ต่ำกว่าไทยรักไทยคือสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่นั่งครับพี่น้อง